สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามนี้ก็คือทำไมต้องสนใจเรื่องมวลกล้ามเนื้อ หรือปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกาย คำตอบจะเป็นอย่างไรลองมาดูข้อมูลต่อไปนี้นะครับ มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยเริ่มสูญเสียไปเมื่ออายุ สามสิบห้า ปีก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ลดลงด้วยอัตราประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเวลาที่มันเสียมวลกล้ามเนื้อไปใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ากล้ามเนื้ออะไรมันเล็กลง เพราะว่าส่วนที่มันหายไปมันจะมีไขมันเข้ามาทดแทน มันก็เลยดูคล้ายๆเดิม แต่นั่นแหละ มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยเริ่มเสียไปแล้วนะครับ ไอ้กล้ามเนื้อที่สูญเสียไปเนี่ย เมื่อกล้ามเนื้อมันลดลง ความแข็งแรงมันก็ลดลง นอกจากนั้นการเคลื่อนไหวของของกล้ามเนื้อ ของข้อต่อต่างๆ มันก็จะช้าลงกว่าเดิม ทำให้เราเริ่ม ทำอะไรได้ช้าลง ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนเดิม กำลังก็ลดลง ยิ่งไปกว่านั้นจากการที่ มวลกล้ามเนื้อลดลงเนี่ย มันยังทำให้การทรงตัวเนี่ยแย่ลง เวลาที่เคลื่อนไหว หรือแม้ขณะอยู่นิ่งเฉยก็ตามบางทีเนี่ยการทรงตัวจะไม่ดี จึงเห็นว่าคนที่อายุ มากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีเรื่องการล้มเนี่ยบ่อยขึ้น เพราะว่าเขาไม่สามารถจะทรงตัวได้นะครับ นอกจากมวลกล้ามเนื้อมันลดลงแล้วเนี่ย สารที่อยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่เรียกว่า Mitochondria นะครับ Mitochondria เนี่ยเป็นตัวให้พลังงานกับเซลล์กล้ามเนื้อ ตัว Mitochondria เองก็ยังลดลงทั้งปริมาณและประสิทธิภาพทำให้กล้ามเนื้อที่มีมวลน้อยลงเนี่ย มันยังทำงานแย่ลงด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอีก ระบบประสาทที่สั่งงานให้กล้ามเนื้อต่างๆทำงานเนี่ยเมื่อคนคนนั้นอายุมากขึ้นเนี่ยระบบประสาทที่สั่งงาน มันก็แย่ลง มันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทั้งเคลื่อนไหวช้า ทั้งไม่มีแรง ทั้ง รักษาสมดุลได้ช้าการทรงตัวเสียไป เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของการเสียมวลกล้ามเนื้อไปนะครับ มันเริ่มตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี เพราะฉะนั้น เราควรจะทำอย่างไร เราก็ควรออกกำลังแบบที่จะสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ เริ่มตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีหรือก่อนนั้นเลยก็ได้นะครับ เพื่อลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ การออกกำลังที่เพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ก็คือพวก กลุ่ม resistance หรือ strength training ซึ่ง อลองลองหาดูไม่ยากนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ เอามาให้ดูเพื่อ อยากกระตุ้นให้มีการออกกำลังให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งแรงและไม่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปนะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามในเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Y Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ความรัก ความอ่อนไหว กับหัวใจ ที่ ผูกพัน ยึดเหนี่ยว ดวงใจฉัน จนมิอาจตัดใจรักเธอ อยู่กัน คนละโลก ก็ยังห่วงห่วงตัวเธอ ยังมั่น รักเธอเสมอ และจะรักเธอ ตลอดกาล แต่เมื่อเธอมีคนใหม่ คนที่อยู่ใน โลก ของเธอ ฉันคง ต้องรักเธอ และหลงละเมอเพียงในโลกของฉัน สุดท้าย ต้องปล่อยวาง ปล่อยใจให้ร้างเลือน จากเธอ หวังเพียง เธอสุขเสมอ กับรักใหม่ที่ใจฉันยอม